ต่อไป ขอให้พวกเรานั้น ลองกำหนด กำหนดหายใจเข้ารู้ผ่านจมูก ภาวนาว่าพุทหายใจออก ภาวนาว่าโธ หายใจเข้าลึกๆเราภาวนาว่าพุทหายใจออกอย่างช้าๆแล้วภาวนาว่าโธ กำหนด รู้ อยู่ที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก การที่พวกเรา กำหนดรู้ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกนั้น เพื่อให้เกิดเป็น สมาธิ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า เรากำลังทำสมถกรรมฐาน คำว่าสมถ กรรมฐานนั้น คือเราเอาสติ หรือเอาจิตของเรา จดจ่ออยู่กับ อารมณ์หนึ่ง อารมณ์ใด เป็นที่ตั้ง เป็นที่วางฐาน ของจิต บางครั้งถ้าเราพูดคำว่าจิต เราอาจจะไม่เข้าใจ ว่าจิตนั้น คืออะไร คำว่าจิตนั้น คือตัวรับ รู้ มันรับ รู้ว่า สิ่งไหน เป็นกิเลส สิ่งไหนเป็นความทุกข์ สิ่งไหนเป็นความสุข สิ่งไหนเป็นอารมณ์ตั้งมั่น เมื่อจิตมันรู้ เราต้องผูกจิตของเราไว้ ด้วยการกำหนด ดูลมหายใจเข้าพุท ดูลมหายใจ ออกเป็นโธ เพราะเราทำที่เรียกว่า สมถกรรมฐานนั้น สมถกรรมฐานคืออะไร สมถกรรมฐานแปลว่าอารมณ์ อารมณ์หรือใจของเรา ที่ตั้งมั่น เมื่ออารมณ์หรือใจของเราตั้งมั่น เปรียบเหมือนว่า เราเอาหิน ทับกอหญ้าไว้ ตัวหินนั้นเรียกว่าใจ ที่มันสงบ หญ้านั้นเปรียบเหมือนกับ เพลิงทุกข์เพลิงเร่าร้อน เป็นเพลิงกิเลส ทั้งหลายทั้งปวง เมื่อเราเอาหินทับหญ้า หญ้าก็ไม่สามารถ เจริญงอกงามได้ หญ้าก็จะค่อยๆตายไปทีละนิดทีละนิด ก็เหมือนที่พวกเราทุกคน ได้เข้ามาสวดมนต์ และได้มานั่งเจริญจิตตภาวนา ไม่มีอารมณ์อื่น ไม่คิดถึงคนอื่น ไม่ต้องไปรับรู้อะไรกับใคร ขอให้เรารู้อย่างเดียว คือลมหายใจเข้า และลมหายใจออก ถ้าพวกเรานั้น ค่อยๆพยายาม ที่จะฝึก จิตฝึกใจของเรา ให้อยู่เหนือความทุกข์ ให้อยู่เหนือกิเลส ทุกคนทำได้ แต่อยู่ว่า ทุกคนนั้น จะทำ หรือไม่ทำเท่านั้นเอง บางคนมักอ้าง ว่าไม่มีเวลา คำว่าเวลานั้น มีให้กับพวกเราทุกคน ไม่ว่าเราจะยืน จะเดิน จะนอนจะนั่ง ถามว่า เราหายใจเข้า หายใจออกกันหรือเปล่า พวกเราทุกคนก็หายใจเข้า หายใจออก แต่เราขาดซึ่งสติ คือตัวรู้ สัมปชัญญะคือความระลึกได้ คือเราไม่มีตัวรู้ ไม่มีความระลึกอะไรได้สักอย่างเดียว เราก็เลยเพลิดเพลิน ไปตามกิเลสตัณหาน้อยใหญ่ คำว่าเราเพลิดเพลินนั้น คือสังขารมันคิดอะไร มันปรุงแต่งอะไร เราก็เข้าไปปรุงแต่ง เข้าไปคิด กับอารมณ์ทั้งหลาย เราจึงเป็นคน ที่ไม่รู้ตัว เมื่อเราไม่รู้ตัวแล้ว สติ สัมปชัญญะ มันก็ขาด ออกจากการระลึกรู้ หรือเห็นภายในใจของเรา เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา หลายๆคนมาถือศีลองค์อุโบสถศีล เมื่อเรามาถือศีล ออกจากตรงนี้ไปแล้ว เราไปอยู่ที่ศาลา เราก็ลองไปนั่ง ไปทำเอง เพราะเวลาของเรานั้น อยู่กับตัวเองมากที่สุด อยู่กับวัด อยู่กับพระ เป็นเวลาน้อย เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้พวกญาติโยมทั้งหลาย เมื่อออกจากตรงนี้ไปแล้ว ลองไปปฏิบัติ ไปฝึก พุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จนกว่าใจ ของเราจะสงบตั้งมั่น เป็นสมาธิ นั่นแหละ บุญเกิดขึ้นกับพวกเรา มหาศาล